จะให้ถ่ายบ่รูปนั่นนะ ฮะ จะให้ถ่ายไหมรูปนะ อ่านะครับสั้นๆนะครับรบกวนนิดเดียวนะครับมิติใหม่ของการถ่ายรูปวันนี้นะครับอันนี้ เอางี้อ่าให้เด็กๆให้เด็กๆอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เราได้ถ่ายแต่ว่าเดี๋ยวขอจุดสุดท้ายนี้ก่อนนะครับเด็กๆอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวนุกและปลาย มามุมนี้ก่อนนะครับ มิติใหม่ของการถ่ายรูปวันนี้ผม ต้องขอตัวร่วมตัวช่วยครับมาน้องจูเนียร์นะครับวันนี้มาแจมกับ พี่นุกแล้วก็พี่ปายนะครับวันนี้ เป็นเกียรตินะครับที่จะมาร่วม ดูพี่พี่เขยกับ พี่พี่ชายกับพี่สะใภ้ใช่ไหมกับพี่อะไรนะ
พี่สะใภ้ครับ
นั่น เอาใหม่ดิเอาใหม่อีกรอบ
พี่สะใภ้ครับ
มา นุกธนดล และปายปายโอริโอหรือพี่ชาย จูเนียร์แล้วก็พี่สะใภ้จูเนียร์นะครับเอางี้ วันนี้นานๆทีจะได้เจอกันน้องจูเนียร์ ในมุมนี้ ผมอยากให้ น้องจูเนียร์เนี่ยอยากให้ทั้งสองคนเนี่ย ถ่ายรูปกันเป็นแบบไหนที่น้องจูเนียร์อยากเห็นพี่ชายแล้วก็พี่สะใภ้นะครับอาบอกท่าหนึ่งท่าถ่ายรูปอยากชมท่าไหน
เอ่อเอาจับมือดีกว่าครับ
จับมือ
ครับ
จับมือกันครับน้องจูเนียร์บอกว่าอยากชมพี่ชายกับ พี่สะใภ้จับมือกันเอาเอากี่วินาที
เอาสิบพอครับ
เอาสิบเลยเนาะอ่าทุกๆวันผมห้านะครับวันนี้น้องจูเนียร์ให้สิบวินาทีเลยครับน้องจูเนียร์นับเลยครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปด เก้า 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 สิบครับ
จ้างมาเท่าไหร่เนี่ย ฮะรับรับงานมาเท่าไหร่ ไม่ได้รับใช่ไหม
ครับ
โอเค
น้องผมรับงานไม่แพงครับ
เท่าไหร่ครับ
พันห้า
ทำไมต้องพันห้า
อะ
ทำไมต้องพันห้า
ก็อยู่ rate อยู่ rate ประมาณนี้ครับ
มันพอดีใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคไปมุมนั้นต่อครับ <laughs> อ่ามุมซ้ายนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอยู่ตรงนี้แหละนะฮะ มุมนี้ครับมุมนี้เลยน้องนกนะครับ พี่ชายแล้วก็พี่สะใภ้นะครับอ่ามุมนี้ครับผม มุมนี้น้องจูเนียร์อยากให้พี่ชายแล้วก็พี่สะใภ้